โอเคสวัสดีนะครับสมาชิกเดี๋ยวเราจะมาซื้อของเซเว่นแต่ว่า ยุคนี้โคโรนามันมาแรงนะเราเราไม่มีตังค์เป็นเป็นใบนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเหรียญนะเดี๋ยวเราเอาเหรียญจะมามามาซื้อข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขานับเอาเองเดี๋ยวเราเข้านะ เปิดตู้ครับนี่นี่นี่เลยใช้เวทมนต์ด้วย เดี๋ยวเราไปหาของก่อนเดี๋ยวเราไปหา
จ่ายพลังภายในใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูของก่อน เดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูของก่อนเราจะซื้ออะไร
เอ้ย ให้ซื้อของอาจารย์ไม่เลยพนักงาน
พนักงานน่ารักไง เอาอะไรเอาอะไรครับเอาอะไรครับ
เอาเร็วๆจ้า
ไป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  เดี๋ยวโอ้เขาปิดแล้วเราเดี๋ยวไหนเอาอะไรเอาอะไรเอาก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูแชมป์ประเทศไทยก่อนเดี๋ยวแชมป์ประเทศไทยเอาอะไร
นี่ครับแชมป์แชมป์ครับผม
เดี๋ยวดูแชมป์ประเทศไทยก่อนเอาอะไร
ดูแชมป์ดีกว่าครับ
ใช่มึงอย่าเอียงมันอะไรแต่เดี๋ยวมันหมุนก่อน ดูดูเดี๋ยวแชมป์อะไรอันนี้เราเรา ดูดู เรามีเรามีลูกเหรียญนะ
ครับ
นี่ เราแค่กระปุกออมสินกันมาเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาซื้อของเซเว่นกันครับ
โอเคโอเคเดินฉีดเฉียว
ลูกเหรียญนะเดี๋ยวเราให้เขานับ นะครับเดี๋ยวเราดูก่อนเดี๋ยวว่าเราจะเอาอะไร อันนี้ยอดมวยเรากำลังหาของกินอยู่ มือตากล้องเอาอะไรครับตากล้อง
ไอเอาไอไออะไรอะ
เอาน้ำอะไรครับตากล้องเอานี่ไหม เอาไหมเอาอะไร ตากล้องเอาอะไรครับตากล้อง
แป๊บเดียว
ดูนะครับเอาอะไรเดี๋ยวเอานี่ก่อนมะนาวไหม
ไอ
เอาไหม
เอา ไอ เอานี่วะ
อืมโอเคโอเคโอเคนะครับ นี่เราได้แล้วนะเราได้ของกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์กันเราจะไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับ
ซื้อเจ้านี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราได้ของแล้วนะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ตามมาครับตาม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 แชมป์ประเทศไทยมานะ
นี่ครับมาแจมนะครับ
ด้วย
มาแจมนะครับคนหลังคนบ้านะครับ
โอเคเราเอง
<laughs>
นะ ใช่ผมว่า เรามาเช็คตังค์ก่อนเอา อะไรวะไอศครีมเอ่อห้าสิบ
ไอ้ใหญ่ๆแรงนั่งเหรอตึง
เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังค์ เช็คแล้วกี่บาท อ่าหกสิบแล้ว นะครับ แปดสิบแล้วนะแปดสิบแล้วนะสมาชิกแปดสิบแล้ว ปรับเข้าไปเช็คไม่ขึ้นออกขึ้นเลย ร้อยหนึ่งแล้วสมาชิก
เราสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาทเดี๋ยวเรา นับตังค์
ถ้าไม่บอกผมไม่รู้นะ
ไม่มี มีแต่ใจไม่มีเอา member
เขาบอกไม่ถึงร้อยนี่
ต่อไปนี่เดี๋ยวเราลูกเหรียญนับนะสมาชิก
ยืมยืมของแจมมา
ยุคนี้ยุคโควิด เดี๋ยวสมาชิกนะ
ถึงยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเด้อ
เดี๋ยวค่อยกดไลค์กดแชร์ในช่องของเราด้วยนะ มวยไทยเอนเตอร์เทนเมนต์นะสมาชิก
คนบ้าครับ
บ้าเรา โอเคเดี๋ยวเรานับตังค์ก่อนนะสมาชิกนะแค่นี้ก่อนนะ เป็นเป็นเป็นเลยครับแค่นี้